สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
มารยาทชาวพุทธ นักเรียนทราบไหมคะว่ามารยาทชาวพุทธคืออะไร มารยาทชาวพุทธคือกิริยาอาการทางกายและวาจาที่สุภาพเรียบร้อยที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติให้ถูกต้องต่อพระภิกษุ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุกันนะคะ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุ พระภิกษุเป็นผู้สืบทอดและเผยแผ่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนจึงควรปฏิบัติตนต่อท่านด้วยความเคารพและเหมาะสม ดังนี้ การไปพบพระภิกษุที่วัด เราควรสำรวมกิริยามารยาทและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เพื่อแสดงถึงความเคารพและศรัทธาต่อพระภิกษุ โดยผู้ชายควรสวมกางเกงขายาว จะสวมเสื้อแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ ส่วนผู้หญิงควรสวมกระโปรงที่ไม่สั้นเกินไปหรือกางเกงขายาวแบบสุภาพ สวมเสื้อที่ไม่บางหรือคอกว้างเกินไป การสนทนากับพระภิกษุ ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ และควรพนมมือขณะสนทนากับท่าน การยืน การเดิน และการนั่งที่เหมาะสมในโอกาสต่างๆ การยืน เมื่อยืนต่อหน้าพระภิกษุ ควรยืนในอาการที่สำรวม เมื่อพระภิกษุผ่านมาถึงเฉพาะหน้า ให้น้อมตัวลงยกมือไหว้ การเดิน เมื่อเดินสวนทางกับพระภิกษุ ให้เดินชิดทางด้านซ้ายมือของท่าน แล้วน้อมตัวลงยกมือไหว้ การนั่ง เป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องปฏิบัติให้เหมาะสมกับโอกาส การนั่งคุกเข่า ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิง นั่งท่าเทพธิดา มือวางบนหน้าขา การนั่งพับเพียบในลักษณะสุภาพ มือประสานกันวางบนหน้าขา เก็บปลายเท้าทั้งผู้หญิงและผู้ชาย การนั่งเก้าอี้ควรนั่งตัวตรง เท้าชิด เข่าชิด วางมือบนหน้าขา ถ้าพระสงฆ์ผ่านมาให้ลุกขึ้นยืนไหว้ เมื่อรู้ความหมายของมารยาทชาวพุทธ และการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อพระภิกษุตามมารยาทชาวพุทธแล้ว จะชวนเด็กๆทุกคนมาร่วมกันพัฒนาการคิดด้วยการทำกิจกรรมแสนสนุก สาม ข้อ กิจกรรมข้อที่หนึ่ง ภาพใดเป็นการปฏิบัติตนตามมารยาทชาวพุทธ ระหว่างภาพที่หนึ่ง การประนมมือขณะสนทนากับพระภิกษุ กับภาพที่สอง การแสดงความเคารพกันโดยการโค้งคำนับ เฉลย ภาพที่หนึ่ง เพราะการประนมมือขณะสนทนากับพระภิกษุ แสดงถึงความเคารพต่อพระภิกษุ ซึ่งเป็นมารยาทที่ชาวพุทธพึงปฏิบัติ มีใครตอบถูกกันบ้าง กิจกรรมข้อที่สอง ถ้านักเรียนมีความจำเป็นที่จะต้องไปพบพระภิกษุที่วัด นักเรียนควรแต่งกายอย่างไรจึงจะเหมาะสม ระหว่างภาพที่หนึ่ง สวมกางเกงขายาวกับเสื้อสีสุภาพ กับภาพที่สอง สวมกางเกงขาสั้นกับเสื้อที่มีสีสันสดใสสวยงาม เฉลย ภาพที่หนึ่ง สวมกางเกงขายาวกับเสื้อสีสุภาพ เพราะแสดงถึงการให้ความเคารพต่อพระภิกษุและสถานที่ กิจกรรมข้อที่สาม เพราะเหตุใดชาวพุทธจึงต้องปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุ ระหว่าง หนึ่ง เพราะพระภิกษุเป็นผู้ค้นพบหลักธรรมคำสอนและมีพระคุณต่อชาวพุทธทุกด้าน กับ สอง เพราะพระภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา เฉลย ข้อที่สอง เพราะพระภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีใครตอบถูกกันบ้าง นักเรียนคะ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุ เป็นมารยาทของชาวพุทธที่พึงปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการรักษาและสืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย ให้ดำรงอยู่สืบต่อไปนะคะ